โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอเจอกับเขยไทยสะใภ้เม็กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะชวนทุกๆคนมาทำสปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลค่ะ นี่เป็นอย่างนี้ร้อนๆเลย หอมๆเลยนะคะ อาหารจานด่วนนะคะ ทานตอนบ่ายสามนะ โอเคค่ะ วิธีทำทำยังไง ไปชมกันเลย โอเค น้ำเดือดแล้วเราจะมาต้มเส้นกันก่อนนะคะ นี่ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะ ไม่ให้มันติด แล้วก็เส้นนะคะ นุ้ยใช้เส้นตัวนี้นะ เนี่ยค่ะ จะมีโปรตีนเยอะค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ก็ออกจะเฮลตี้หน่อยๆนะคะ ก็ไม่เป็นแป้งอย่างเดียว มีเป็นโปรตีนจากถั่ว ถั่วลูกไก่ ถั่วเรนีน ถั่วสีเขียวแล้วก็ข้าวนะคะ อ่ะ ไปต้มกันค่ะ ทานสองคนนะ ก็ใส่หมดนี่เลย พอเปล่า เส้นเขาไม่อืดขึ้นเยอะนะ เดี๋ยวขอใส่อีกหน่อยนึง ก็ต้มไปค่ะ เขาบอกอ่า เจ็ดถึงเก้านาทีนะคะ ก็แล้วแต่ชอบเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวต้มไปก่อนนะคะ ในขณะต้มเส้นนะ เราก็มาผัดเครื่องรอเลยค่ะ นี่นะใส่น้ำมันค่ะ ไฟกลางแรงนะคะ โอเคค่ะ ใส่กระเทียมสับกับพริกที่เราหั่นไว้ลงไปเลยนะคะ ทำแบบง่ายๆเนาะ แบบรวดเร็วเพราะว่าหิวข้าวแล้ว <laughs> บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ทานข้าวเที่ยงกันเลย มัวแต่อ่าปลูกต้นไม้กันอยู่ค่ะ อยู่ในสวนกัน นี่ค่ะ เส้นก็เกือบได้แล้วนะคะ พอดีละค่ะ เราผัดเสร็จแล้วก็เอาเส้นลงคลุกได้เลยนะคะ เดี๋ยวผัดให้หอมก่อน เผ็ดนะคะนี่ <laughs> คุณสามีชอบ <laughs> ไม่ตำนะคะ ถ้าตำเผ็ดเกินไปค่ะ หั่นเป็น เป็นชิ้นอย่างนี้ดีกว่า สำหรับพริกนะคะ เพราะว่าถ้าตำจะเผ็ดเกินไปสำหรับคนต่างชาตินะคะ โอเค กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ซีฟู้ดนะคะ ก็เตรียมไว้แล้ว มีกุ้ง มีกุ้ง หอกอไก่ รอเรือ มีกุ้งนะคะ มีปลาหมึก นะคะ มีหนวดปลาหมึก แล้วก็มีหอยค่ะ มีหนวดปลาหมึกนะคะ ตัว เขาเรียกอะไร ออคโตปัสนะคะ แล้วก็หอย เป็นผัดขี้เมาทะเลนะคะ สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเลค่ะ นี่ค่ะ ก็เดี๋ยวรอให้เขาสุกหน่อยนึงนะ เดี๋ยวค่อยปรุงเครื่อง วันนี้ก็มาเช็คเส้นค่ะ เส้นใกล้ อ่า เกือบได้ที่แล้วค่ะ ต้องอีกนิดนึง ที่ชอบทำอะไรพร้อมๆกันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ชอบทำแล้วก็เตรียมไว้ อืม เส้นยังไม่ได้ค่ะ ต้องอีกสักสองนาที ค่ะ ก็พอดีแหละนะ พอดีแหละนะคะ เครื่องตรงนี้ก็จะได้เสร็จ เส้นก็จะได้เอาลงเลยตรงนี้นะคะ ไม่ต้องไปพักทิ้งไว้ กลับกุ้งนิดนึง อ่ะกลิ่นพริก พริกพริกสีแดงๆเนี่ยจากต้นที่บ้านนะคะ วันนี้ว่าจะลงอ่าเดี๋ยวจะลงปลูกพริกอีกค่ะกำลังเพาะนะ เดี๋ยวต้องเก็บมะเขือพวงแล้วค่ะมะเขือพวงเยอะมาก พอแล้วไปเก็บมาใส่หน่อยนึงดีกว่าเนาะ เปลี่ยนใจไม่ใส่แล้วค่ะเอาแค่นี้แล้วกันเพราะเครื่องมันเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะ โอเคค่ะสุกประมาณนี้นะไม่ต้องสุกทั้งหมด มาปรุงเครื่องกัน เส้นก็ได้แล้วค่ะ น้ำมันหอยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ภูเขานิดหน่อย อ่าผงเห็ดหอม นิดหน่อย น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลใช้น้ำตาลหญ้าหวานนะคะสตีเวีย พอแล้วค่ะคุณสามีไม่ชอบหวาน เดี๋ยวเรามาเอาเครื่อง อ่าอะไรนะพริกไทย พริกไทยดองนะคะ แล้วก็กระชาย แล้วก็อ่าอะไรนะใบมะกรูด ลงไปเลยค่ะ นี่จะได้หอมๆนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน อุ๊บ นี่ค่ะ แล้วชิมรสชาติสักหน่อยนึง โอ้เดี๋ยวขอใส่น้ำเพิ่มทำซอสนะคะใส่น้ำเพิ่มนิดนึง ทำแบบง่ายๆนะคะเร่งด่วนเร่งด่วน หิวค่ะหิว โอเคเดี๋ยวนุ้ยไปขอเอาเส้นออกก่อนนะ โอเคค่ะรสชาตินุ้ยโอเคแล้วนะ รสชาติโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่เส้นเลย นี่ค่ะเส้นก็เพิ่งลวกเสร็จ กินกันไปเลยจานใหญ่ๆนะคะ ค่ะคนไม่ไหว เดี๋ยวให้เขาเส้นเขาดูดน้ำนิดนึงนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักกันนะ ใส่ผักแล้วก็ใส่พริกไทยก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ มีต้นหอมนะคะ ต้นหอมจากสวนหลังบ้าน ใบยี่หร่าก็จากสวนหลังบ้านนะคะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็โรยพริกไทยนิดหน่อยตอนที่เราเสิร์ฟนะคะ ก็แค่นี้แหละเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ ตักเสิร์ฟกัน ร้อนๆเลยนะคะ หอมฉุยเลย โอเค เสร็จแล้วก็เครื่องค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ผัดแบบแห้งๆนะคะ โอเคค่ะ พริกไทยโรยหน่อย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมคะ เสร็จแล้ว สปาเกตตี้
Spaghetti.
ขี้เมาทะเล
Quema tale.
<laughs> นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ
You, you want? You wanna test it? Come on here.
โอเค
Well, the condition not too good because coronavirus no can go to visit.
A lot herb honey a lot herb taste
Right? Okay.
Is pica is spicy or not?
I don't know.
Taste is how is เพิ่งขึ้นมาจากสวนกันนะคะ คันไปหมดเลย แพ้เหงื่อตัวเองอืม
Excuse me. Mm.
ฮะ It's okay.
Mm.
อืม
Pica, pica.
Pica spicy pica ภาษาสเปน spicy ก็ก็คือเผ็ดนะคะ นิดหน่อยค่ะ ไม่เยอะ เผ็ด is because the the leaf for the I think it's a the holy basil
Mm.
อือฮึ
Clean. And vegetable, what is vegetable?
It's from the backyard.
How cold? Remember?
The holy basil.
Ah, cold basil.
โอเคค่ะ ก็ทำง่ายๆเนาะ ก็เอามาแชร์ให้ทุกๆคนดูนะว่าเมนูเร่งด่วนทำอะไรบ้างนะ ก็พวกเนื้อสัตว์ก็คือแช่แข็งไว้นะคะ ก็ทำได้ง่ายๆนะ ก็มาละลายน้ำแข็งแล้วก็ต้มเส้นแล้วก็ผัดแค่นั้นเองนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย